จะเล่าให้ฟังเรื่องการทำงานของเครื่องจับเท็จ Polygraph เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในยุคที่ความจริงเป็นสิ่งหายาก และการโกหกเป็นเรื่องง่ายดาย ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นักจิตวิทยาและนักสรีรวิทยาหลายท่าน เริ่มทำการทดลองเพื่อหาความเชื่อมโยงระหว่างความรู้สึก และปฏิกิริยาทางร่างกาย พวกเขาเชื่อว่าความเครียดและความวิตกกังวลที่เกิดจากการโกหก จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาที่สามารถวัดได้ หนึ่งในผู้บุกเบิกคือ จอห์น ออกัสตัส ลาสัน นักจิตวิทยาชาวอเมริกัน เขาได้ประดิษฐ์เครื่องมือที่สามารถวัดความดันโลหิต อัตราการเต้นของหัวใจ การหายใจ และการนำไฟฟ้าของผิวหนัง เหงื่อได้พร้อมกัน เครื่องมือนี้ถูกเรียกว่า Polygraph ซึ่งแปลว่าหลายกราฟ เนื่องจากมันบันทึกข้อมูลทางสรีรวิทยาหลายอย่างพร้อมกัน ในช่วงแรก เครื่องจับเท็จถูกนำไปใช้ในงานสืบสวนสอบสวนของตำรวจ เพื่อช่วยในการค้นหาผู้กระทำผิด อย่างไรก็ตาม การใช้งานเครื่องจับเท็จก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันในวงกว้าง เนื่องจากความแม่นยำของผลลัพธ์ยังไม่เป็นที่ยอมรับในทางวิทยาศาสตร์อย่างเต็มที่ มีหลายปัจจัยที่สามารถส่งผลกระทบต่อผลการทดสอบ เช่น ความเครียด ความวิตกกังวล หรือแม้แต่การใช้ยาบางชนิด ถึงแม้ว่าเครื่องจับเท็จไม่สามารถพิสูจน์ความจริงได้อย่างเด็ดขาด แต่ก็สามารถใช้เป็นเครื่องมือประกอบการพิจารณาในการสืบสวนสอบสวนได้ โดยผู้เชี่ยวชาญจะทำการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากเครื่องจับเท็จ ร่วมกับพิจารณาหลักฐานอื่น ๆ และพฤติกรรมของผู้ถูกสอบสวน เพื่อประเมินความน่าเชื่อถือของคำให้การ ในปัจจุบัน เครื่องจับเท็จยังคงถูกใช้งานอยู่ทั้งในภาครัฐและเอกชน แต่การใช้งานต้องเป็นไปตามกฎหมายและจริยธรรม ผู้ถูกสอบสวนต้องได้รับการแจ้งสิทธิ และให้ความยินยอมก่อนทำการทดสอบ และผลการทดสอบจะต้องไม่ถูกนำไปใช้เป็นหลักฐานเพียงอย่างเดียวในการตัดสินความผิด เรื่องราวของเครื่องจับเท็จ Polygraph ยังคงดำเนินต่อไป เป็นเรื่องราวของการค้นหาความจริงในโลกที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยการหลอกลวง ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง เรื่องราวจะเล่าให้ฟังในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องจะเล่าให้ฟัง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆอีกมากมายสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ